สักครู่นะครับ อันนี้ก็อยากจะเริ่มจากคนที่มี username กับ password ก่อนนะครับ กรณีที่ท่านรู้ username กับ password ท่านอาจจะได้มาจากคนที่ใช้งานก่อนหน้า มอบหมาย username กับ password ตัวนี้ให้ท่านใช้งานต่อ ท่านมีวิธีแก้ไขข้อมูล ดังนี้นะครับ อยากให้ท่านมาที่นี้เหมือนเดิมนะครับ แถบทางด้านซ้ายมือนะครับพอเลื่อนมามันก็จะ มีแถบนั้นให้ท่านเลือกตรงนี้จะมีสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมชี้ลง กดไปที่โปรไฟล์ครับอันนี้กรณีที่ท่านเน้นย้ำนะครับได้รับ username จาก password จากผู้ที่ดูแลก่อนหน้าท่านควรจะเปลี่ยนรายละเอียด ชื่อนามสกุลอีเมลให้เป็นของ ตัวท่านเองนะครับเป็นข้อมูลของตัวท่านเอง รวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ password ครับท่านต้องเปลี่ยน password นะครับวิธีการเปลี่ยน password นะครับตรงนี้วิธีการเปลี่ยน password สามารถใช้กับคนที่ได้รับ username กับ password จากระบบ แล้วรู้สึกว่า password ตัวนั้นนำไปใช้งานยากนะครับพิมพ์ก็ยากจำก็ยาก ท่านสามารถเปลี่ยน password ได้ตรงนี้เลยนะครับรูปกุญแจจะมีคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่าน ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีปุ่มให้ท่านตั้งรหัสผ่าน ใหม่ได้เองเลยนะครับ แต่สิ่งสำคัญท่านต้องกรอกรหัสเดิมไปในช่องแรกก่อนแล้วกรอกรหัสผ่านใหม่ อีก2ครั้งท่านก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านได้ อันนี้คือกรณีคนที่มีรู้จัก username และก็ password ของตัวเองนะครับ ทีนี้ คนที่ยังไม่ทราบ username กับ password มีใครในที่นี้จำ password เข้าอีเมลของตัวเองไม่ได้ไหมครับ ยัง ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าอย่างนี้ผมขอสอบถามดีกว่าครับว่า ท่านที่ยังไม่มี username กับ password ตอนนี้นะครับท่านมีประเด็นสอบถามอะไรไหมครับ ว่าจะได้ username กับ password อย่างไรดี มีประเด็นสอบถามไหมครับ username กับ password ที่ใช้กับ Thai Water Plan ระบบหลักนะครับ ท่านที่ยังไม่มี หรือว่าตอนนี้ท่านที่ยังอยู่ในห้องประชุมและที่นี้หมดแล้ว ครับเดี๋ยวรบกวนไมค์ให้ที่ ท่าน
ครับ คือผมมี user แต่ว่า password ผมไม่มี ลืม
โอเคครับ
เคสแรกนะคะรู้ user แล้วแต่ว่าลืมรหัสผ่าน ทำไงคะน้องมอส
กรณีที่ รู้ username แต่ลืมรหัสผ่านท่านต้องเข้าไปที่ Thai Water Plan ระบบหลักก่อนนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้จะไม่มีคำว่า Training อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อการความสับสนในการใช้งาน ให้ท่านคลิกไปที่เข้าสู่ระบบที่อยู่มุมบนขวามือครับ หลังจากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมากลางหน้าจอ ซ้ายล่างครับ จะมีคำว่าลืมรหัสผ่าน สิ่งที่ระบบให้ท่านกรอกก็คืออีเมลที่ใช้ activate username ตัวนั้นนะครับ ลงทะเบียนกับ username ตัวนั้น เป็นอีเมลที่ท่านส่งให้ทางสทจนะครับ เพื่อรวบรวม แล้วก็ username ที่ท่านทราบ ท่านต้องกรอกอีเมลนะครับกับ username แล้วกดยืนยัน สิ่งที่ระบบจะส่งข้อความกลับไปให้ท่านก็คือ จะเป็นลิงก์เพื่อให้ท่านเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้เองครับ หลังจากที่ท่านตั้งรหัสผ่านใหม่ไปแล้ว ท่านก็จะเข้า ล็อกอินเข้าไปยังระบบได้ครับ
เคสของพี่นี่พี่รู้อีเมลอยู่ใช่ไหมคะ ว่าลืมหมดทุกอย่าง <laughs> ลืมหมดทุกอย่างใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ลงทะเบียนไว้ จำได้ไหม เมลลงทะเบียนจำไม่ได้แต่ว่าพี่เป็นคนลง ขั้นตอนแรกเนี่ยหนูแนะนำโทรหาสทจเพราะว่าเขาจะมีอยู่ว่าพี่ใช้อีเมลอะไรลงไปนะข้อแรกถ้ามันเป็นอีเมลเดิมตอนที่พี่ลงทะเบียน ถ้าเป็นอีเมลเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยสทจเขาแจ้งเมลพี่แล้วพี่ก็ต้องเข้ารหัสเมลนั้นได้ด้วยนะเป็นของพี่นะ ก็พี่ก็มาใช้วิธีนี้ได้ อันนี้คือเคสพี่คนนี้นะคะแนะนำให้ถามสทจ นะคะ อ่ะกรณีต่อไป อันนี้ลืมรหัสจำเมลได้น้องหมอแจ้งแล้วนะคะแต่ถ้าจำอีเมลไม่ได้ถามสทจก่อน ถัดไป สมมุติในออฟฟิศน้องอ่าน ที่มีรหัสอยู่ที่อบตกไก่ทีนี้พี่จะย้ายไปอบตขอไข่แล้ว พี่ก็ต้องถ่ายทอดบอกน้องมอสว่า username อะไร password อะไรอันนี้คือจบมอสเข้าไปแก้ไขเป็นชื่อมอสแทนพี่ทีนี้ พี่ไม่บอกพี่ไปเลยมอสโทรมาพี่ก็ไม่รับด้วย ไม่อยากบอกอะไรเลยตัดขาดแล้วจากอบตเดิมกรณีนี้ทำไงคะ
กรณีนี้แสดงว่าเราต้องรู้จักผู้รับผิดชอบเดิมถูกต้องไหมครับแต่ว่าเขากลับไม่บอกอะไรเราเลย
หรือเขาก็ลืมเหมือนกัน เขาอาจจะลืมเขาอาจจะอยากบอกแต่เขาลืมหมดเลย
ครับ
อ่า
แต่ว่าเราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าเขาคนนั้นคือผู้รับผิดชอบเดิม กรณีที่ผู้รับผิดชอบเดิมย้ายไปยังหน่วยงานอื่นนะครับทวนอีกครั้งแล้วก็ย้ายไปโดยที่ไม่ได้บอก username ไม่ได้บอก password เราด้วยเราควรจะแก้ไขยังไงดี มาที่ระบบหลักเหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบ ตรงนี้นะครับ ทีนี้จะมี pop-up เด้งขึ้นมากลางหน้าจอเหมือนเดิมให้พี่ทุกท่านนะครับคลิกไปที่ยื่นคำขอเปลี่ยนผู้รับผิดชอบ จะอยู่นะครับ มุมขวาล่างของตัว pop-up ผมคลิกเข้าไปแล้วระบบจะให้ ท่านกรอกข้อมูลนะครับเริ่มจาก2ช่องแรกทางด้านบนก่อน ด้านบนนะครับระบบจะให้กรอก username ซึ่งพี่ไม่ทราบอยู่แล้วเพราะว่าคนเก่าที่ย้ายไปไม่ได้บอกพี่ แต่ระบบจะมีคำว่าหรือชื่อขีดนามสกุลผู้รับผิดชอบเดิมแปลว่า พี่ทุกท่านครับแค่กรอกช่องใดช่องหนึ่งก็พอ กรณีที่พี่รู้ว่า คนที่เขาย้ายไปยังหน่วยงานอื่นนะครับเป็นผู้รับผิดชอบพี่ก็กรอกชื่อพี่ท่านที่ย้ายไปยังหน่วยงานอื่นในช่องนี้ได้เลยนะครับ ส่วนชื่อผู้รับผิดชอบใหม่ก็จะเป็นชื่อของพี่นามสกุลกรอกช่องนี้นะครับช่องข้างล่าง อีเมลผู้รับผิดชอบใหม่เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าอีเมลต้องถูกต้องนะครับ ไม่อย่างนั้นระบบจะส่ง username กับ password ไปยังอีเมลตัวใหม่ที่พี่แจ้งมาไม่ได้ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลที่พี่จะทราบดีอยู่แล้วก็คือหน่วยงานของพี่ตำแหน่งเบอร์โทรสำนักงาน หลังจากที่พี่กรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ผมจะลองกรอก ให้ดูว่า พอลองกรอกข้อมูลครบถ้วนเสร็จแล้วระบบจะให้พี่ทำอะไรต่อ นี่ครับ
นะ
ปุ่มพิมพ์เอกสารลงนามจะ activate ให้พี่สามารถกดได้ปุ่มนี้สำคัญนะครับอยากให้พี่กดเข้าไปดู เอกสารลงนามจะมีหน้าตา แบบนี้ สิ่งที่พี่ต้องทำก็คือปริ้นเอกสารตัวนี้ไปให้ผู้บริหารของหน่วยงานที่เซ็นรับรองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดหรือท่านนายกก็ได้นะครับ หลังจากที่พี่ปริ้น เอกสารชุดนี้ออกไปให้ท่านเซ็นรับรองแล้ว จะรบกวนพี่สแกนเอกสารที่ท่านเซ็นรับรองแล้วนะครับ แนบกลับมาในระบบ ตรงนี้ครับช่องสุดท้ายแนบเอกสารลงนามตัวที่มีลายเซ็นรับรองแล้วนะครับ หลังจากที่พี่แนบเอกสารลงนามเรียบร้อยแล้วถึงจะกดบันทึกต้องแนบก่อนนะครับถึงจะกดบันทึกได้ เหมือนเดิมครับไม่เกิน3วันทำการครับประมาณจะมี username กับ password ส่งไปยัง อีเมลที่พี่แจ้งมาใหม่นะครับกรณีนี้
ประเด็นหนึ่งก็เน้นย้ำสองเรื่องนะคะ